นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเรื่องความรุนแรง กรณีนายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ถูกลุงศักดิ์ หรือนายวีรวิชญ์ รุ่งเรืองศิริผล ทำร้ายร่างกาย ขณะเดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนเอาผิดโน้ตอุดมแต้พานิชในการแสดงเดี่ยว 13 เมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยระบุว่าคนดีของอีกคนอาจเป็นคนเลวของอีกคนก็ได้ คนดีมักถูกยกย่องจากฝั่งเดียวกันเอง ส่วนอีกฝั่งมักมองเป็นคนเลว เป็นเรื่องปกติทางการเมือง ความรุนแรงทางการเมืองมีหลายระดับ ด่ากันในสภาจนชกกันก็มี ผู้นำม็อบปลุกระดมจนคนฟังของขึ้น ไปปิดโน่นพังนี่ก่อความเดือดร้อนให้บ้านเมือง นี่ก็ถือเป็นความรุนแรงรูปแบบหนึ่งเช่นกันตอนนั้นชื่นชมบอกเป็นคนดี แต่ตอนนี้กลายเป็นคนเลวไปเสียแล้ว ส่วนคนเลวสักพักดันกลับกลายเป็นคนดี เพราะมีชาวบ้านเลือกเข้าสภาเป็นผู้ทรงเกียรติ จึงหาคำจำกัดความคำว่าคนดีในทางการเมืองยาก คุณศรีเป็นนักร้องที่ร้องเรื่องฝั่งตรงข้ามอยู่เป็นประจำ จึงมีคนอดรนทนไม่ไหว อย่างที่ผมพากขอบสนามมวยตู้บางคนเขาดราม่าบอกไปว่าสนับสนุนความรุนแรง จึงขอทำความเข้าใจว่าความรุนแรงมีหลายประเภท ทั้งคำพูดและการกระทำ บางครั้งเรียกว่าบันดาลโทสะ พูดจากวนอารมณ์ ท้าทายไม่ให้เกียรติ ก็ถือว่าปลุกอารมณ์ทางวาจาให้เกิดความรุนแรง อย่างกระผมก็เคย สอกพิฆาตกลางห้องส่งรายการทีวีมาแล้ว หลังถูกกวนอารมณ์ ชวนทะเลาะมากกว่าชวนสัมภาษณ์ เลยใส่ศอกเข้าให้เพราะคุมอารมณ์ไว้ไม่อยู่ อันนี้ผมก็ผิด ยอมรับว่าบันดาลโทสะ แต่ใช่ว่าจู่ๆไปใช้ความรุนแรงเสียที่ไหน มันต้องถูกยั่วยุ ส่วนการถือเอกสารร้องออกสื่อไปทั่ว โหมกระหน่ำนำเสนอข่าวว่าเขาเป็นคนเลว โดยไม่รู้ว่าท้ายสุดเขาทำผิดจริง หรือเป็นเพียงผู้บริสุทธิ์ แบบนี้ก็เป็นความรุนแรงอีกรูปแบบหนึ่ง ทำลายชีวิตคนโดยเอากระดาษและสื่อเป็นอาวุธ ใช้กฎหมายรังแกสร้างความรุนแรงต่อชีวิตผู้อื่น คนชกแกคงทนไม่ไหว เพราะแม้คุณศรีไม่ได้ใช้ความรุนแรงทางเชิงมวย แต่แกก็แรงไม่เบาเรื่องบูล้างผลาญ ยื่นเรื่องไม่ยั้งแทบทุกเรื่องเหมือนกัน ดังนั้นเข้าทำนองขิงก็ราข่าก็แรง ของแรงด้วยกันทั้งคู่ นี่ผมพูดจากใจ ใช่จะไปสนับสนุนของพรรคนี้ มันห้ามได้ที่ไหน ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ คนชกก็ใช่อายุน้อยๆ ใครจะไปกล่อมหรือสั่งสอนให้แกทำได้ ผมไม่ได้ไปยุยงส่งเสริมให้ทำหรือเห็นด้วย เพราะคนทำแกก็ผิด นักข่าวมาสัมภาษณ์ผมยังตอบไม่รู้ไม่รู้ แถมยังถามกลับว่า แล้วชาวบ้านชอบไหมล่ะ อย่าไปคิดว่าผมสะใจนะครับ คิดแบบนั้นบาปกรรมตามชัก
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ